ถ้าสะโพกคุณเคลื่อนไหวไม่ดี ร่างกายส่วนอื่นต้องรับกรรมแทน สะโพกคือจุดศูนย์กลางของการเคลื่อนไหวของร่างกาย ถ้ามันติดขัดแข็งหรือขยับได้น้อย ร่างกายทั้งระบบก็ต้องปรับตัวชดเชย ไม่ว่าจะเป็นแนวเข่าแนวเท้า หรือแม้แต่หลังของคุณเอง และนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของความเจ็บเรื้อรังที่สะสมมานาน เพราะคุณไม่สามารถเคลื่อนไหวให้ถูกต้องได้ จากสะโพกที่ติดขัด วันนี้ผมมี 3 ท่า Hip Mobility Routine ใช่ครับ Routine ที่ควรทำทุกวัน ค่อยๆ ขยับสะโพกให้ดีขึ้น ติดขัดน้อยลง และปัญหาการเจ็บเรื้อรังจะค่อยๆ หายไป ท่าแรก 90-90 Hip Rotation เป็นท่าง่ายๆที่หลายคนมองข้าม อาจจะเพราะความง่ายของมัน ไม่หวือหวาไม่เซ็กซี่ ไม่มีแรงดึงดูดให้น่าทำ แต่ที่จริงแล้วมันคือพื้นฐานสำคัญในการหมุนสะโพก ช่วยให้สะโพกทั้งด้านในด้านนอกเคลื่อนไหวได้smooth สุดๆ ทำ 20 ครั้ง 3 เซต ท่าที่ 2 90-90 Internal Rotation Lift Off เซตท่าเหมือนเดิม ยกส้นเท้าด้านหลังขึ้นจากพื้น ให้สะโพกด้านในทำงานได้เต็มๆ ท่านี้ทำให้กล้ามเนื้อที่ถูกลืมกลับมาทำงานอีกครั้ง ท่านี้สำคัญ ขาต้องตั้งฉากเป็นมุม 90 องศาไว้ ทำข้างละ 10 ครั้ง 3 เซต ท่าสุดท้ายในคลิปนี้ Wide Stance Hip Hinge ยืนขากว้าง พับสะโพกไปข้างหลัง คุมหลังให้ตรง ทำ 10 ครั้ง 3 เซต ท่าพวกนี้อาจดูง่ายๆ ไม่หวือหวา ไม่เซ็กซี่ แต่เชื่อเถอะครับ มันสำคัญและควรทำทุกวัน ดูคลิปนี้จบ ลองเริ่มทำเลยครับ